สวัสดีครับผมผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หน่อไม้ที่เราหามาวันนี้พี่น้อง ของเบลเลอร์เลย
<laughs>
เราจะปอกก่อน
เพราะว่าข้างหลังเป็นคลองน้ำเนาะ
ครับ
ออกแล้วจะล้างเลยจ้ะค่อย
ปอกแล้วค่อยเอาลงไปล้างข้างล่าง แล้วค่อยเอากลับไปทำต่อที่บ้าน
จ้า นี่
เอามือแบบนี้นัก อีกอย่างมันบกไกลบ้านนำครับ
<laughs>
ช่วยกันปอกก่อน มาเบิ่งกันพี่น้อง ขั้นตอนกว่าจะได้มาเป็นหน่อไม้ถุง หน่อไม้นึ่ง อ่ะ คือไปแค่ยังไง อย่างนี้เลยเนาะ
เขียนปาดสติ๊กปอกก็ได้จ้ะ ดี ไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ลมดีขนาดเลยวันนี้
อากาศแจ่มใส บ้าน บ้านสติ๊ก ฝนแห้งขนาดมือนี่ เห็นเพื่อนถ่ายลงเฟซเนาะ ยามลี่ยามตุ่งได้ปลาบักหลายนึง บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ทางอีสานบ้านเฮา
ภาคใต้ตอนนี้เมื่อฝน
ทำท่าอยู่ได้พี่น้องอึ้มครึมมาแต่ละมือค่ะผักบ่ตก แต่ติ๊กเลยยังให้ตกอยากไป
ยกยออีกแล้ว
ยกยออีก อยู่นครพนมพี่น้อง บ้านเฮายามลี่ยามตงโอ้ยอ่อนซอน ปลาเข่งน้อยสำอีก้อยอีก้อยดิ มุกคือสิแซ่บเนาะ
อืม
มุกใส่ผักกระแยงน้อยกำลัง ขึ้น คิดฮอดบ้านอยู่ได้พี่น้อง มาอยู่ใต้ก็คืออยู่บ้านเฮาอยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่คือบ้านเฮา <laughs> บางอย่างก็ เนาะ อยากกินผักกระแยงน้อยแบบนะ แต่ก็อดเอาซะก่อน
สถานการณ์เดินทางไปไหนไม่ได้เลยพี่น้อง
แม่นจ้ะ บวกกับ เหือแหงยังขอทำงาน ซะก่อน
<chuckles>
เหือแหงเริ่มล่าเริ่มถอยแล้วค่อยกลับบ้านนะบอกเคนเนาะ
อือฮึ พี่น้องก็ถามมาอยู่ จะอยู่ใต้ตลอดเลยบ่หรือว่ากลับเมืออยู่บ้านเรา เมืออยู่พี่น้อง แต่คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งแหละครับ ขอสร้างเนื้อสร้างตัวอีกจักหน่อย <chuckles> จะได้กลับบ้าน
<laughs>
น้องอันดาก็เพิ่นเรียนอยู่นี่
ชนิดหมูอยู่นี่แหละเนาะ
ครับ
บ่อยากพาลูก
ย้ายบ่อย
ย้ายบ่อย แต่ว่าถึงที่สุดก็กลับบ้านจ้ะพี่น้อง กลับนครพนม อ่างทองก็อาจจะไปเที่ยวปะปายเนาะบอกเคนเนาะ
ครับ
แต่ที่พี่น้อง
อืม
ถามมาว่าบ่เห็นไปถ่ายบ้านบ่าวเคนแล้วมันไปบ่ได้พี่น้องสองปีแล้วมันบ่โควิด
ครับ สองปีแล้วไม่ได้ไปเลย ทองก็ หนักเหมือนกัน
เหมือนกันพื้นที่บ่สีแดงก็เกือบเลย ช่วงนึงหันนักเด้อ่างทองเนาะ
<chuckles> นะ
รอบสองบ่บ่เคนที่อ่างทองนัก
ครับ รอบสอง แต่ตอนนี้ก็ต้องระวังทุกที่เลยแหละ
พี่น้องถามมาบอกเคนอ่างทองอยู่อำเภอใด
อำเภอเมืองเลยครับ อำเภอเมืองอ่างทอง
บอกเคนอยู่อำเภอเมืองอ่างทอง
แถว
อยู่ใกล้ๆวัดต้นสนเนาะ
แถววัดต้นสน
ตรงข้ามฟากถ้าฟากหันกับวัดตาลเจ็ดช่อ
อือข้ามฟากไป
บ้านบ่เคนค่ะ อยู่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมือง สติ๊กค่ะนครพนมอำเภอโพนสวรรค์ด้วยจ้ะ โพนสวรรค์ ท่าอุเทนถัดมากะเป็นสกลกุสุมาน พี่น้องว่าคือได้มาอยู่ใต้
<chuckles>
มาทำงานสวนจ้ะพี่น้องรับจ้างทำสวน รับจ้างทั่วไปทำสวนจ้ะ
ระหกระเหิน
<laughs> แต่ช่วงนี้หันทำสวนหันทำบ้างบ่ทำบ้างจ้ะเพราะเบาเคนเป็นกระดูกทับเส้นจ้ะพี่น้อง
<chuckles> ครับ กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นเลยเฮ็ดงานหนักบ่ได้จ้ะ ก็เลย
พี่น้องที่ติดตาม
เนาะ
แต่แรกๆที่รู้ โอเค
เฮ็ดงานแบกงานหนักบ่ได้แล้วจ้ะ
ครับ
ถ้าว่าเป็นงานปาล์มก็สิเป็นงานแค่
เล็กๆน้อย
ที่มันบ่ได้แบกได้หามมากอะจ้ะ
ๆครับผม
แต่ช่วงนี้หน่อไม้ออกเนาะนี่แหละงานค่ะ หาหน่อไม้ขายนี่เลยจ้ะ พอได้อยู่ได้กินส่ำใดก็เอาเนาะบ่าวเคนเนาะ
อืม
เพราะว่าสุขภาพต้องมาก่อนจ้ะบ่าวเคนเฮ็ดงานหนักบ่ได้แล้ว
เจ็บ เจ็บมาแล้วมันยาก สมัยก่อนบ่เคนบ่ได้
แม่นจ้ะ
บ่ได้คิดหยังเลยเดะ ใส่เต็มที่เลยกับงานนี่
เฮ็ดงานกันสองคนผัวเมียพี่น้อง
วันหนึ่ง
เคี่ยวเองแบกเอง
ขึ้นเอง ทุกอย่าง
แบกขึ้นรถเองไปขายเองบ่าวเคนค่ะ
คือเหมาทุกอย่างเลยครับ ในงาน เหมาทุกอย่างเลยเป็นเซต
ใส่ปุ๋ยก็ใส่กันสองคนเอาขึ้นรถแล้วค่ะห้าสิบโลช่วยกัน
อืม
ยกขึ้นรถแล้วค่ะแล้วก็พากันมาแบกสอบปุ๋ยแบ่งครึ่งเนาะ
อย่างที่
แล้วก็พายใส่ในต้นปาล์มมาจ้ะ
เดินเอา
เดินเอาแบบนั้น
เดินทางเอา
สองคนพี่น้องลุยสองคนเลยบ่แม่นว่าหั้นเดะเป็นสิบสิบปีลุยสองคนค่ะ
อือฮึ ไม่ได้ ไม่ได้เบิ่งตัวเองเลยแหละ ทำแต่กี้ให้
บัดนี้เลยเจ็บหลัง
คิดหยัง
หมอแล้วว่ากระดูกข้อต่อ
ทุก
สันหลังงอ บวกกับมันปิ้นออกมากระดูกทับเส้นอะไรเนาะ
ครับ
หมอนัดผ่าโอเคบ่กล้าไปผ่า
อืม
เสียงค่อยบ่บุตั้งกล้องไกลเติบ
<chuckles>
ถ้าเสียงค่อยก็เร่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<chuckles>
ตั้งกล้องไกลไกล
ไม่ได้ผ่าก็ดูแลตัวเองมาเรื่อยๆครับ
แม่นจ้ะ
เลี่ยงที่จะทำงานหนักมากๆ
แต่ขนาดบ่ได้ยกหนักยกหนาบางเทื่อพี่น้องบาดสิเป็นลุกก็เป็นแล้วบ่าวเคนค่ะ
อือฮึ เป็นทุกจังหวะ
จังหวะพี่น้องถามมาเนาะอ่ะจะตอบไปในคลิปนี้จ้ะ
มัน อันตรายอีหลีเด้อพี่น้องกระดูกทับเส้น บ่าวเคนบ่ได้คิดนั่น แต่พอมาเป็นกับตัว โอ้ ทรมาน
ทรมาน
เจ็บ
ช่วงนั้นเนี่ยต้องใส่แนวบล็อกหลังเลย
เดินก็บ่ได้
เดินก็บ่ได้ทำงานก็บ่ได้เป็นปีผู้ทำบ่ได้สติ๊กทำคนเดียวส่วนที่รับเหมาอยู่ให้หาคนมาซอยเนาะ
มีคนช่วย
ให้เพิ่นซอยเคียวซอยแบกซอยตัดแบบนั้นนักได้ปีหะเนาะบ่เคนบวกกับน้องอิ๋วกับขาหักเนาะต่อกันเลยช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบอู้สาหัสสากรรจ์คำว่างานนักนี่บ่เคนสติ๊กนี่ยอดเลยพี่น้องคนแถวนี้จนว่า
อืมหนักเลย ถามเขาเบิ่ง
ถามจริง <laughs> เอ็ดสองคนอีหลีติไปโดนตัวไหนมา
เพิ่นจนรู้หมด มีปลายพยาน
เฮ็ดงานแบบบ้าระห่ำ
เราก็เป็น เป็นรุ่นแรกๆนำเนาะที่บ่ค่อยหาคนมาเฮ็ดอะนะ
เฮ็ดกันสองคน
เป็นกันสองคน จริงๆมันต้องมีเป็นทีมอย่างน้อยต้อง
เป็นทีม
ห้าคน
มีคนเคี่ยว
มีคนตัด ตัดลูกออกมาจากต้น มีคนแบก คนเก็บลูกร่วง แล้วก็คนขนขึ้นรถไปขายแบบนี้ จะเป็นแผนกแบบนั้น รับคนเดียวเบิด
<laughs> ถ้าถามว่าเคยมีบทแบบนั้นค่ะมีนะบ่เคนก่อนหน้าก็เฮ็ดกันหลายคนเลยจ้ะ
แน่นอน มีครับมี หลายคน
แต่ก็แยกย้ายกันไป ตั้งทีมไผทีมมัน
ตั้งทีม ทีมมัน
ญาติพี่น้องจ้ะถ้าผู้ใดเพิ่นมีลูกมีเต้าก็โชคดีไป
มีลูกผู้ชายนะ
มีลูกผู้ชายจ้ะ
มาช่วยกัน
แต่บ่าวเคนสติ๊กลุยสองคนเลย ลุยสองคนกับตัวหารก็หน่อย <laughs> ตัวหารเมื่อย
<chuckles> แต่มันต้อง
มันมันงานอยู่ใต้มันเหมาเนาะบ่าวเคนเป็นตัน
เป็นงานเหมาครับ
เฮาเอ็ดสองคนเฮาก็ได้สองคนอาจจะเหนื่อยหน่อยจ้ะแต่ว่าจ้ะ
งาน งานฟาร์มเป็นงานเหมาเด้อพี่น้อง คือ ตันละห้าร้อยเนาะ
แม่น
ตันละห้าร้อยคือ
ทำกันกี่คน
เบ็ดเสร็จทุกอย่าง ทำกันกี่คนแล้วค่อยมาหารกัน วันหนึ่งได้กี่ตัน มาหารกันเป็นงานเหมา บ่ได้เป็นงาน
รายวัน
รายวัน
หรือรายเดือน
งานเหมา ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย
ถ้าได้ทำแล้วก็อยากได้มากแหละ
น้อย น้อยขึ้นแหละ
บ่เคนเอ็ดผู้เดียวหันพยายามปาล์มหลายหันเจ็ดแปดตัน
<chuckles>
สองคนผัวเมียนี่พี่น้องคิดเบิ่งโหดส่ำใด
โหดอีหลีเลย ยังงึดเจ้าของอยู่ ตอนให้คิดกลับไปย้อนเฮ็ดได้จั่งใดวะ
<laughs> ตอนนั้นก็ยังน้อยยังหนุ่มนำบ่ยี่สิบต้นๆตอนนี้สามสิบกว่าละ
คิดแบบ โอ้ บ่ได้เฮ็ดหนักมาหั้นจักปีหนึ่ง สองสามปีนี่เอง
ตั้งแต่เจ็บหลังมานี่
ครับ
สามปีได้แล้วบ่
สามปี ที่ ที่บ่ได้เฮ็ดหนัก เฮ็ดกะก๊อกแก๊กๆ ค่อย ค่อยๆเฮ็ดไปแบบนี้
ปีแรกที่เป็นก็ยังรักษาตัวแล้วก็ยังเอ็ดอยู่เนาะ
เฮ็ดแหละ คันไม้คันมือคนเคยเฮ็ดเนาะ อือ ฮ้ายล่ะสติ๊ก
แต่คุมื้อนี้บ่บ่ค่อยได้ไปเอ็ดจากงานฟาร์มค่ะหลักๆเดี๋ยวนี้แหละทำ
ครับ
YouTube นี่แหละพี่น้อง
มันอันตราย อันตรายมากตอนนี้
เอ็ดพี่น้องก็ให้ <laughs> บ่อยากให้เอ็ดนักแล้ว ได้ส่ำใดก็เอารายได้จาก YouTube นี่
อืม มัน มัน มันบ่หายขาดเด้อครับ
บ่หาย
โรคอันนี้ กระดูกทับเส้นหรือว่าอันนี้ครับ บ่หาย
พี่น้องผู้ใดเคย
คืออยากเป็นยามใดก็เป็นขึ้นมาได้ตลอด
พี่น้องเคยเป็นสิรู้เนาะ
อืม
แฮ่งเฒ่าแฮ่งทรมานเพิ่นเว้า
ทรมาน เจ็บกระดูก
ถ้าบ่ ถ้าบ่เลิกเฮ็ดงานหนัก
ถ้าบ่บ่ดูแลเจ้าของอีหลี ทรมาน
นี่แหละเฮ็ดไปนี่แหละเนาะบ่เคนเนาะ
<chuckles>
หาหน่อมงหน่อไม้ขายได้เฮ็ดได้หยังพี่น้องก็ขอซื้ออุดหนุนนำเฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องได้ส่ำใดก็เอาดีกว่าเราไปโหมงานหนักเลย
<chuckles> ครับ
สิบ่ได้อยู่ใช้เงินบ่แม่นหยังดอก
อืม ลูกยังน้อยอยู่
<laughs> เมียก็ยังสาวอยู่ได้เนาะ
ใช้เงินบ่ บ่ปานใดดอกใช้เงิน
ห่วงลูกเนาะ
ห่วงลูก
อยากเบิ่งลูกเลี้ยงลูกไปนานๆ
อืม อยากเบิ่ง ลูก
แต่ถ้า
ใหญ่
ถ้าถามว่าโอ้ถ้าเอวเสีย
<chuckles> จักมีหยังสิตามมามั่งแหละลมหมอนนอนเสื่อเลย
ล้ม นั่นแหละ ล้มหมอนนอนเสื่อหัวหน้าครอบครัวล่มสักคนมันก็จบ
อ๋อ บ่หมดอยู่
โอ้ยบ่ได้เร็วง่ายเด้อ
อา
อ่ะเดี๋ยว
พากันปอกไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเอาลงไปล้างข้างล่างพี่น้อง
ช่วยกันปอกกันเนาะ
ช่วยกันปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาลงมาล้างเอาคายออกเนาะ เนาะขาวๆหลายๆคือเก่า บรรยากาศ
<laughs> น้ำไหลน้ำนี่ต่อให้ฝนบ่ตกก็บ่เคยแห้งเด้อพี่น้องจัก
ไม่ค่อยแห้ง
มันมาจากไสบ่รู้จากเขื่อนจากเขาบ่บ่เคน
<chuckles> ครับ อืม ไหลมาเรื่อยๆ
บ้านสติ๊กนะฝนแรงปุ๊บนี่น้ำแห้งปั๊บเลยเด้
<chuckles> นี่ น้ำใสใสเย็นขนาด อืม ขาวๆอวบๆ
ล่างเอาคายเพิ่นออกปักดีดีคายเกาะแน่นเลย
อ้วนทั้งนั้นเลยนะ ร่างขาวจั๊วะเลยนี่
ไปถึงบ้านค่อยไปแต่งเอา
ครับ ต้อง
ตา
ต้องไปแต่ง
แบบนี้ออกมันแข็ง
ไปปาดออกอีก
นี่
นี่ครับ ปอกแล้วก็ล้าง ไปแต่ง ไปล้างไปนึ่ง มันจะเสร็จหลายขั้นตอนอยู่พี่น้อง
ชึบ
อากาศก็ดีอยู่มื้อนี้ ลม
<laughs>
วอยๆอยู่
บรรยากาศคือจั่งเดือนสิบสองนี่ ลมวอยๆ
ลมวอยๆ
เดือนสิบสองหน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาวบ้านเฮา แต่บ่หนาวดอกจ้ะ แค่เย็นๆเนาะ
เย็นๆบ้านเราฝนตกเด้อยามนี้
โต๊ะ อยากคิดฮอดบ้านยามนี้คิดฮอดอยากไปยามลี้ยามต่ง
ทางใต้หันลมวอยๆพัดเฉยเลย
แต่อยู่ใต้ตามคลองเพิ่นบ่นิยมเอ็ดต่งเด้
บ่เพิ่นบ่ได้
เพราะว่าน้ำมันมาแบบ
น้ำมันมาแฮงครับ
แม่น น้ำหลาก
น้ำหลากส่วนมากเป็นน้ำหลาก
เพราะว่าหน้าน้ำนี่หั่นมันสิบ่ได้มาแต่น้ำแต่มันมา
ท่วมหมด
กิ่งไม้ต้นปาล์มกิ่งปาล์มอิหยังบ่รู้แล้วมันเอามาค่ะ
มันพัดกิ่งไม้ต่อไม้ทางหลังสติ๊ก
แม่นถ้าถ้ามีต่งก็คือ
พัง
พัง
พังอย่างเดียว
บ้านเฮาบ่มีเด้อทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ มีแต่ป่าเขา
ล้าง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 
โอ้ยเย็นเด้
เย็นเย็นดีแต่เดี๋ยวพากันล้างไปเรื่อยแล้วก็จะขนกลับบ้านพี่น้อง เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งที่บ้านกันต่อ นึ่งออกมาแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบไหนน่ากินแค่ไหนเอาไปแพ็คเอาไปทำยังไงต่อเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
จ้า
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องหน่อไม้ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็นึ่งไว้อยู่ครับตอนนี้ แต่กลับมาถึงมีของมาส่งให้
มาถึงบ้าน ของฝากจาก เอฟ ซี
<laughs>
ของ เอฟซี
เอฟ ซี หรือน้องแคทเนาะ
น้องแคทจากบึงกาฬ
บึงกาฬพี่น้อง
ตอนนี้น้องก็หัดทำช่องอยู่ลำไยจ้านี่อหย่างเขียวๆน้ำบอกเคน
มักส้มบะ
ส้มเขียวหวานหรือบักนาว
นึกว่ามักนาวมันคือมักหยังนี่ทุก
หึ
แข็งแฮะ
มาอย่างน้องแบบนี้
มักหยังเนาะมักนาวบะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มักนาวหน่วยใหญ่
สติ๊กหันฟังบักนาว
มักนาวมักนาวหน่วยใหญ่มักนาวบ้านเฮามักนาวเมืองกาญบะ
<laughs>
<laughs> แต่กับลำไยต้นที่บ้านของน้องแคทเองนี่น้องแคทหรือว่าช่องช่องอย่างนะ
เค อาร์ บี Channel อ่ะ
เค อาร์ บี Channel น้องเพิ่งก็ทำช่องคือกันส่งของมาให้ถึงแล้วขอบคุณมากๆเลยครับ
แม่นนะ ถึงแล้วเด้อน้องแคทเค
อืมลำไย
อาร์ บี Channel น้องฮัททำ YouTube คือกันจ้ะพี่น้อง
ลำไยสดๆ
ไปเบิ่งเด้อตอนน้องเก็บลำไยให้เบาเคนสติ๊กหา
<laughs> ลำไยมาฝากโอ้ยแซ่บอีกแล้ว
นาวพร้อม
ลำไยลำไยบ้านเราปลูกเนาะบ่ได้
ก็หน่อย
เป็นสวนบ่ได้เป็นหยังพี่น้องปลูกไว้บ้านเราส่วนมากเพิ่นสิมีลำไยปลูกไว้เนาะ
แม่นจ้ะ
ยามเป็นโอ
อยู่แค้มหัวนี่สดๆใบยังเขียวอยู่เลย
ย เป็นตาแซ่บได้ของแซ่บอีกแล้วขอบคุณมากๆเลยครับ
แกะเบิ่งก่อนพาพี่น้องแกะเบิ่งก่อนว่าเนื้อหน่อยเนื้อหลายส่ำใด หน่วยบักใหญ่เลย
นี่สดๆโอ
โอ้ย
้
เนื้อเยอะ
น่ากินขนาดเลย
มันจะมีอีกแบบนึงบ้านเฮาเพิ่นปลูกครับ มันสิบ่มีเนื้อ <laughs> อันนี้เนื้อหลาย
ลำไยเม็ดอืม
อืม อืม
กลับไปบ้านมีโอกาสได้กลับไปต้องเอาไปปลูกไว้มั่งแล้ว
แม่นจ้ะ
<laughs>
อืม
เพื่อเฮาเมื่อพอดีได้กิน พอดีต้นใหญ่นะครับมะนาว
อืม บักนาวเนาะ กินบักนาวเนาะบ่เค็มเนาะ
อืม มะนาว พอดีแหละ เอาไว้ชงกับ
นี่ อืม บักนาว
เอาเอาไว้ชงกับนั่นเลย น้ำกระชายเฮา
น้ำไหลน่ะ แม่น
เนาะสมแล้วขอบคุณมากๆเลยจ้านี
ขอบคุณน้องเคส่หลายๆเด้อ
ทอดแล้ว
พอดีเลยนะบักนาวมาผสมกับน้ำกระชายกินเพื่อสุขภาพเนาะ
ครับผม
ไปบัดนี้พาพี่น้องแพ็คหน่อไม้จ้า
เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่หน่อไม้
หนู
วันนี้ของเรานึ่งเรียบร้อยแล้วเหลืองเลย ผ่าแพ็คใส่ถุง ถุงละหนึ่งกิโล
หนึ่งเลยที่เป็นสีเหลืองๆเนาะ จากหน่อขาวๆ
อยากให้อยู่ได้นานพี่น้องอย่าอย่าใช้มือสัมผัสโดยตรงเนาะต้องหาแนวคีบหรือแนว
แม่นจ้ะ
จับ น้องหลายคนก็ถามมา เฮ็ดจั่งใดให้หน่อไม้ให้อยู่ได้นาน หนึ่งใส่ถุง แล้วก็
โอ้ย
ซีลน้ำร้อน
ลม
ซีลด้วยน้ำเย็น
ไปเบิดแล้วถุงจะที่ซ่อนไว้ มาแช่น้ำ
เทน้ำไล่อากาศออก
อย่าให้ถุงจมน้ำนี่พี่น้องจับไว้ด้วยจ้ะ
อย่าให้น้ำเข้า
แต่ที่เคยอ่านคอมเมนต์นึง เอ้า คือเอาลงไปแช่น้ำล่ะ
เราไล่อากาศเฉยๆครับ
นี่
ไล่อากาศในถุงออก แล้วก็มัดแน่นๆ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราก็ที่ช่วยกันทำไปเรื่อยๆครับได้กี่ถุงเดี๋ยวมาลุ้นกัน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แปดถุงจ้า
เด็กๆพากันกินลำไย <laughs>
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อืม ทั้งหมดได้แปดถุง เลยจ้ะ
เรียบร้อยนี่ หน่อไม้ขั้นตอน กว่าจะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ
จ้า
นี่ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ลม สวัสดีจ้า